สวัสดีค่ะกุหลาบบ้านกุลค่ะ วันนี้ก็จะพามาใส่น้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ต้น Wisteria ค่ะ เมื่อกี้เทน้ำเก่าทิ้งแล้วนะคะ พอดีมันมีลูกยุงก็เลยเททิ้ง มันสังเกตตรวจตานะคะ ว่ามีลูกยุงมาไข่ใส่ไหม ถ้ามีก็แนะนำให้เททิ้งค่ะ อาจจะไม่ขยันหรือขี้เกียจนิดนึงก็ต้องทนเอานะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะหยอดยาฆ่าลูกยุงลงไปได้ เพราะว่า กลัวมันจะทำให้ ต้นไม้ของเราไม่ออกดอกหรือตายได้นะคะ ก็ได้แค่เทน้ำเก่าทิ้งค่ะ เททิ้งนะคะ ก็ปุ๋ยที่จะใช้เนี่ยค่ะไบโอ นี่นะคะ ภาษาอังกฤษมี ใครสนใจก็ลองซื้อใน Lazada ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็สั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ตมีเยอะนะคะ อันนี้ซื้อจากร้านต้นไม้ค่ะนะคะสำหรับต้นไม้ใหญ่แบบปลูกแบบบอนไซเนี่ยค่ะ แล้วก็กุหลาบก็ได้มะเขือเทศก็ได้ คือใช้ได้หลายอย่างค่ะ แต่ราคาแพงหน่อยนะคะ แพงหน่อย ถ้าไม่มีก็ใช้ปุ๋ยธรรมดาที่เราใช้กับกุหลาบก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ต้นหนึ่งก็ประมาณ 6-8 เม็ดนะคะ ยาข้างในมันจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ยาข้างในเป็นแบบนี้ เม็ดใหญ่ๆนะคะ กระถางนี้กระถางเบอร์8ค่ะ เราใส่8เม็ดแล้วกันค่ะ เนี่ย วางไว้บนต้นเนี่ยแหละค่ะ วางไว้แบบนี้ 1 2 3 4 5 6 7อ่ะ7เม็ดก็ได้8เม็ดก็ได้อ่ะ ไปแค่นั้นเนี่ยค่ะ วางไว้แบบนี้ค่ะ วางไว้แบบนี้นะคะ นี่ต้นนี้ก็วางไว้แบบนี้ค่ะ วางไว้ เดี๋ยวเขาก็จะดูดซึมกินเองค่ะ นี่ค่ะ วางไว้ทุกต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ วางไว้ 6-8 เม็ดนะคะ กระถางหนึ่ง วางไว้แบบนี้ ต้น Wisteria นะคะ หรือดอกฟูจิค่ะ ปลูกแบบบอนไซนะคะ ปลูกในกระถาง ปีหน้าสมมติว่าเดือนจะยกออกจากน้ำก็ช่วงเดือน 11 เดือน 12 นะคะ เริ่มเข้าหน้าหนาว น้ำมันจะเย็นเราก็ยกออก ตอนนี้ก็อากาศร้อนค่ะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนมาหลายวันแล้วนะคะ เช้านี้ตื่นมามีแดด ก็เลยมาเดินดู โอ้โห ลูกยุงเต็มเลยนะคะ ก็เลยเทน้ำเก่าทิ้ง หรือจะเอาน้ำใหม่ใส่ค่ะ เปิดน้ำใส่นะคะ นี่ค่ะ ให้เต็มทุกกระถางเลยนะคะ แช่น้ำไว้ตลอด ไม่ต้องกลัวมันเน่าอ่ะ มันไม่เน่าหรอก เคยทำมาแล้วค่ะ ปีที่แล้วก็ทำอย่างนี้ ปีที่แล้วมี2ต้นนะคะ ปีนี้ซื้อมาอีก2ต้น อันนี้ดูจากของ YouTube ญี่ปุ่นมาค่ะ รายการญี่ปุ่นมาเขาแนะนำให้ทำอย่างนี้ก็เลยทำตาม ปรากฏว่าได้ผลดีนะคะ ได้ผลดี ออกดอกมาให้เราดี ตอนแรกก็คิดเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันจะตายไหม ปรากฏว่ามันไม่ตาย มันไม่เน่าด้วย ติดดอก ต้นหนึ่งตั้ง9ดอก 9 ช่อ 10 ช่อนะคะ แช่ไว้แบบนี้นะคะ ระวังที่สุดคือลูกยุงนะคะ เมืองไทยก็คงจะมีลูกยุงนั่นแหละ ที่นี่ก็เหมือนกันค่ะ หมั่นมาดู ดูก็เวลาเรารดน้ำมันก็มาเดินดู 3-4 วันดูหรือมาดูทุกวัน ถ้าเจอแล้วก็เทน้ำเก่าทิ้ง เปิดน้ำใหม่ใส่แบบนี้ค่ะ แค่นั้นเอง วิธีดูแลง่ายมากค่ะ ไม่มีอะไร นี่นะคะ ตอนนี้ค่ะ ประมาณนี้ ให้น้ำแล้วก็ดูแลใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะคะ ปุ๋ยแบบนี้ถ้าไม่มีก็เอาปุ๋ยกุหลาบ ปุ๋ยธรรมดานั่นแหละค่ะ ที่เราใส่ต้นไม้ใส่กุหลาบ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ